โอ้ยโดนกิ่งไม้
ร่วงไอ้สัตว์
ล่วงปะ
ร่วงดิ
ล่วงเหรอ
ร่วงใต้ต้นไม้เลย ต้นคนต้นไม้เลยนะ
นึกว่าโดน
คนไก่อะ
โดนกิ่งไม้อย่างกี้เนี่ย โดนได้ไงวะ น่ะรอย
จะโดนตัวของวะ
น่ะรอยไม้เลยครับเห็นไหมครับน่ะ น่ะรอยโดนไม้เลย เล็งไปโดนไม้เฉยเลย โดนใช่ไหม
โดนดิ
สวัสดีครับ NK สายล่าครับ วันนี้พาออกหมายเช่นเคยครับ ยิงนกเขาครับผม จับกล้องดินกเต็มเลย เจอเจอเป้าหมายแล้ว ชี้เป้าดิตัวไหน ตัวไหน เนี่ยตัวนอน
ตัวล่างอะไร
ไหน
เฮ้ย ตัวล่างมันจะเป็น
ตัวเมีย
ตัวนู่นอะตัวบน ตัวตรงง่ามอะ ที่นอนอยู่
ตัวเมียตัวผู้อยู่นี่ โอ้ยโดนกิ่งไม้
ร่วงไอ้สัตว์
ล่วงปะ
ร่วงดิ
ล่วงเหรอ
ร่วงใต้ต้นไม้เลย ต้นคนต้นไม้เลยนะ
นึกว่าโดน
คนไก่อะ
โดนกิ่งไม้อย่างกี้เนี่ย โดนได้ไงวะ น่ะรอย
จะโดนตัวของวะ
น่ะรอยไม้เลยครับเห็นไหมครับน่ะ น่ะรอยโดนไม้เลย เล็งไปโดนไม้เฉยเลย โดนใช่ไหม
โดนดิ
เดี๋ยวไปดูกันครับ คิดว่าไม่โดนแล้วเมื่อกี้นี้ บินเป็นฝูงเลย นก มองไม่เห็นด้วยว่าโดนไม่โดนฮะ เห็นว่าโดนไม้อย่างเดียวเลยเดี๋ยวต้องไปกอดูกล้องเอา จะล่วงครับ ไหนไหนโชว์ นี่ครับโดนเฉย
ถอยลงรูปได้ไง
นี่เลย โอเค เดี๋ยวรอดูแต้มต่อไปครับลุ้นกัน ต้นก้ามปูครับ ชอบมานอนนกเขาไฟเยอะเลย ถ้าไม่มาดูก็ไม่เห็นนะ นกเขาเยอะครับต้นนี้ ไม่ต้องไปซุ่มไกลเลยนี่ บริเวณนี้ แต่ยิงทีนึงก็ไปหมดเลย เสียงมันน่าจะดังเก็บเสียงค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้โดนแต่มันโดนกิ่งไม้ถลับโดนแน่เลย เด้งแล้วมันมีกิ่งไม้ขวางอยู่ ก็เลยโดน เมื่อกี้ถ้าผม ยิงคนเดียวก็ ไม่รู้อีกว่าโดนไม่โดนแต่ขนกระจายอยู่เห็นขนปิวอยู่ เดี๋ยวไปรอดูแต้มต่อไปกันครับ นี่ครับผม ตัวนี้ ไม่ใช่ไก่แจ้ที่บ้านนะครับไม่ได้เลี้ยงนะครับอันนี้เป็นเป็นไก่ป่า มันมาอาศัยอยู่ที่บ้านนะครับอันนี้เราไม่ยิงนะครับ นี่ครับ ดูตัวมัน กี้ผมเดินรอบมันจะอาศัยอยู่ ข้างบ้านมีป่าอยู่ นี่ผมเดินเลาะเพราะว่าป่าตอนนี้ ต้นมงต้นมันมันโดนตัดหมดแล้ว ก็ไม่ได้ มีป่าให้มันเข้าไปเนาะมันก็เลยบินอยู่รอบๆบ้านครับบ้านรอบบ้านมีป่าอยู่ มาอาศัยอยู่นี่ ไม่ได้ยิงมันนะครับ เก็บไว้ดูเล่นครับ นี่ มันมาทับ ที่บ้านเลี้ยง บ้านน้าเขาเลี้ยงไก่ ไก่แจ้ครับ ก็ไก่ป่าแหละ แต่เป็นไก่ ไก่ต่อครับใช่เขาเลี้ยงไก่ต่อ มาติดตัวเมียไก่ต่อที่บ้านเพราะตัวผู้ขายหมดแล้ว ก็เหลือแต่ตัวเมียเขาเก็บไว้ก็มันมาติดตัวเมียครับนี่ ทรงไก่ป่า แท้นะครับไม่แท้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ มันบินเหมือนนกเลยแหละตัวเนี้ย เหมือนมันมาอยู่เมื่อ ต้นปี ต้นปีได้ครับมันมาอยู่ ไก่ดูดูครับ หูไม่ขาว หูแดง น่าจะใช่ครับตรงนี้มันบินบินด้วย เนี่ย โอ้โห ถ้ายิงก็ยิงไปนานแล้วครับนี่ไม่ยิงครับมีคนมานั้นอยู่ให้มันมาทับตัวเมียที่บ้านจะเอาลูกมัน เธอดูลองมัน นี่ครับดูหาง มันมามันมาตอน ขนคอยังไม่มีเลยครับ ไก่ตัวเนี้ย ขนคอยังไม่มีอันนี้ขนคอเริ่มเต็มแล้ว แต่หางยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ทรงนี้ ทรง หัวปีหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเขาเรียกกัน แต่มันมาอยู่ที่บ้านนะครับมาทับตัวเมีย แต่ยังไม่ได้ลูกเลย น้าเขาบอกว่ายังไม่ได้ลูกเนาะ เหมือนว่ามันโดนหมากินหรือว่าไงไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ มันก็จะนอนอยู่ตามเนี้ยครับมันมีป่า ต้นมะม่วงต้น ชมพู่ มานอนอยู่แถวนี้ ในระยะระยะทำการเลยครับระยะนี้ <laughs> แต่ไม่ได้ยิงเนาะเก็บไว้ดูเล่นครับ ไก่เก็บไว้ทำพันธุ์อ่า เก็บไว้ทำพันธุ์ สวยครับ นี่มันยังหนุ่มไม่เต็มที่นะดูตอมัน ตอยังไม่ออกเลยครับ ตัวนี้ เหมือนจะเชื่องแต่ก็ไม่เชื่องเท่าไหร่นะ เห็นคนก็บินครับนี่ บินเหมือนนกเลย เนี่ยตอยังตุ่มๆอยู่เลยไก่ยังเด็กครับ ยังไม่แตกหนุ่มเต็มที่ มัน ไม่มีตัวคุมวะมันคุมตัวเดียว ผมว่าโอเคนะ รอนกมาเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มีนกเลย ใส่จะได้แค่ตัวเดียวแล้วครับ เซ็งเลย ยิงไปทีเดียวปุ๊บ บินเป็นฝูงเลยบินออกหมดเลย ไม่มาอีกเลย ปกติมันจะลงมากินข้าวโพดครับ ตรงคอกงัว อันนี้ ไม่ ไม่มีลงสักตัวเลย ปกติจะมันจะบินเข้ามากันทีละสองทีละคู่อะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้มัน มันมาอยู่ในฝูงแล้วทีนี้มันนอนนะเนาะเป็นฝูงแล้ว พอโดนยิงไปปึ้งนัดหนึ่งก็บินกันหมดเลย เดี๋ยวสักพักจะเฝ้าอีกสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมาเปล่า ชมไก่เป็นเพลินกันครับเนี่ยไก่ป่า ใครไม่เคยเห็นครับ คราวนี้ป่าแท้นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ไก่เลี้ยงนะครับ อันนี้มันมาอยู่เองมันมาจากป่าเลยทรงนี้ ใครเห็น คนดูเป็นน่าจะรู้นะครับเนี่ยเนี่ยทรงนี้ใช่ไก่แบบอุ้ย นึกว่าตอไม่แหลมเริ่มแหลมแล้วเนี่ย ไก่อายุดีแล้วนี่ครับ ไก่อายุดีแล้ว โอเคครับเดี๋ยวรอดูว่าจะมี นกไหม โอเคครับ นกมาเกาะแล้วครับนี่เห็นตัวแล้ว ติดกิ่งอยู่นิดหน่อย เรียบร้อย ร่วงครับ ตามระเบียบ โอเคครับแต้มสองมาแล้ว นี่ครับตัวการ เดี๋ยวไปเก็บนกกันครับ แต้มสองมาแล้ว มองตัวยากครับนก เกาะอยู่ยอดแล้วสีมัน มองยากครับเราแยกแยกสียากมากเลย ไก่ไก่ยังอยู่บนหลังคาเลยครับ ไก่ป่านะครับนี่ เห็นไหมอยู่บนหลังคาเนี่ยเนี่ยวิ่งบนหลังคาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแล้ว มองยากครับ ขนาดต้นไม้ใบไม่ค่อยมีนะ มองยากเลย ดูครับ ดู เรียบร้อยครับผม แต้มสอง มาแล้วครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมา ดูแต้มต่อไปครับถ้ามีนะครับถ้ามีก็จะ หายิงครับถ้าไม่มีก็ ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันครับได้สองแต้มแล้ว รอติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับ NK สายล่าครับ นกมันชอบมาเกาะต้นนี้ตลอดเลย หา ยิงง่ายครับแต่ ต้องรอดูเมื่อกี้ก็เห็นมันบินออกไปตัวหนึ่งไง ก็เลยมาดูอ๋อมันเกาะอยู่เราต้องสังเกตดีๆครับ เพราะผมไม่ได้นั่งเฝ้าตลอดไง โอเคครับรอติดตามชมแต้มต่อไปครับผม ครับ สรุปผลงานก็ได้สองแต้มครับ วันนี้หมานสองตัวครับหาแล้วมันไม่มีครับ ก็ ฝาก ติดตามช่อง NK สายล่าด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ครับ ไงคลิปหน้าก็ฝากติดตาม ช่อง NK สายล่าด้วยนะครับ คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่เนาะ เพราะว่าคลิปนี้ มันเย็นแล้วครับ หาไม่ได้แล้วเนาะนก ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ